ช่วงนี้เราจะไปคุยกับคุณบีเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์ Trinity นั่นเองฮะ สวัสดีค่ะคุณบีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พี่มันสวัสดีครับ
อ่ะคุณบีก็อีกสักนิดหนึ่งไปเลยเนาะสำหรับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกับ story ทั้งหมดในเดือนกันยาค่อนข้างผันผวนเนาะต้นเดือน
ใช่ใช่มีเหตุการณ์เยอะแยะเลยพี่
ค่ะค่ะค่ะอ่ะ
ที่เราจะต้องเตรียมตัวเดี๋ยวบี share screen นิดหนึ่งนะพี่
ค่ะค่ะ
เอ่อโอเคตอนนี้เรา share screen แล้วเนาะ
เรามาดูกราฟเทคนิคก่อนเนาะว่าเป็นอย่างไร
ได้ คือคือวันนี้เนี่ยเรียกว่าอ่าตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับประมาณว่าตลาดเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับแต่ว่าพอสายๆเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วก็เราเริ่มเห็นกลุ่มที่เป็นเหมือนกับภายในประเทศเนี่ยอย่างพวกหุ้นเอ่อ
อืม
Home Improvement หรือว่าพวกค้าปลีกที่เป็นห้างอะไรเงี้ยครับเอ่อมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับเอ่อลักษณะของ
ค่ะ อืม
flow ที่วิ่งเข้าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะบวกมากกว่าลบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือตลาดเนี่ยเรียกว่าตรงนี้เนี่ยเอ่ออาจจะเป็น support เล็กๆอันหนึ่งซึ่งตรงนี้อย่าเพิ่งไปตัดสินใจแบบแบบใจใจร้อนนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าหลุดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นภาพของการพักตัวได้แต่ว่าให้ใจชื้นก่อนว่ามันสามารถที่จะเลือกเทรดเป็นบางตัวบางกลุ่มได้นะครับเอ่ออันนี้คือ
อืม
flow เนาะวันนี้ก็จะเป็น ซี พี โอ ซี พี เอ็น เค เค พี เอ โอ ที เนี่ยอันนี้ก็ไล่เรียงตามลำดับที่ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะดูรายชื่อหุ้นพวกนี้ครับแล้วก็ไปกดกราฟแล้วก็หาจังหวะเล่นได้นะครับหรือถ้าอยากมุดอยากจะใช้ทางลัดเหมือนที่เราดูทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็จะมาดูตรงนี้เลยผมแนะนำให้ดูโซนสามกับโซนสองก่อนนะครับที่บอกว่า Home Improvement เนี่ยถ้าเราสังเกตใน Global เนี่ยบวกมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วแล้วก็เป็นรูปของการบวกต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมี
อืม
Home Pro กับดู Home เวลาที่มันมาทั้งอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยก็คือเทรดได้เล่นได้แต่ว่าเวลาเราเลือกเนี่ยเราต้องทำใจนิดหนึ่งคือถ้าเราเลือกตัวที่ดีที่สุดมันจะแพงแต่ถ้ามุดเลือก Home Pro กับดู Home เนี่ยก็จะออกเป็นลักษณะของการที่ว่าอาจจะเป็น laggard นะครับเราเห็นสังหาด้วยบางบางตัวนะอย่างเช่น เอ พี ศุภาลัยแล้วก็ Land and House นะครับแล้วก็กลุ่มของนิคมแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นเนี่ยถึงแม้ว่าตลาดภาพรวมมันดูจะไม่ค่อยโอเคนะแต่ว่ารายตัวมันยังพอเล่นได้และเทรดได้แล้วก็มีโอกาสในลักษณะของการเก็งกำไรที่ว่าจะเกิดภาพของการกลับตัวนะครับเรามาดูภาพของตลาดเซ็ตกันนิดนึงนะครับเอ่อลงมานะครับแล้วก็มีเป็นเอ่อ pin bar มีริมอย่างนี้นะครับตรงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ
อืม
จุดนะครับเอ่อถ้าเราดู volume profile เดี๋ยวให้ดูทีละ step ก่อนดู volume profile เพื่อดูมันในเกมเนาะว่าเขาเล่นยังไงนะครับวันนี้เป็นวันแรกของเดือนกันยาเพราะฉะนั้นในส่วนของ วี แวป มันเนี่ยอย่าเพิ่งไปสังเกตเขานะครับให้สังเกตก่อนว่าต้านเราคืออะไรต้านเรานะครับก็คือ วี แวป มันของเดือนที่แล้วนะครับสิงหาก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ก็ บี ตีเป็น หนึ่งสองห้าห้า แล้วกันนะครับแล้วก็ พี โอ ซี เยอะสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสองสี่ห้า เพราะฉะนั้น B ให้แนวต้านสองแนวก็คือ หนึ่งสองสี่ห้า กับ หนึ่งสองห้าห้า ถ้าสมมติทะลุ break out แล้วกลับไปยืนได้เนี่ยผมมองขึ้นขึ้นต่อนะครับแต่ตอนนี้ให้เป็นลักษณะของการที่ว่า negative ก็คือมันกำลังพักตัวหรือย่อพักตัวหรือรอเอ่อความชัดเจนนะครับเพราะนั้นคือระวังนิดนึงถ้าเกิดหลุดโลวันนี้ หนึ่งสองสามศูนย์ นะครับเอ่อผมให้เผื่อแนวรับข้างล่างตรงบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับ เอ่อถามว่าทำไมเราเผื่อไกลจัง เพราะว่าเดิมทีเนี่ยมันขึ้นมา สองร้อย จุดเนี่ยมันยังไม่เคยพักตัวเลย แล้วก็รอบเนี้ยถ้าหลุดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการหลุดในในการที่แบบว่าแนวรับ สองสาม ครั้งก่อนหน้านี้มันเอาไม่อยู่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีแรงขายทำกำไรค่อนข้างจะแรง เพราะฉะนั้นคือถ้าได้รับอีกทีเนี่ยก็อาจจะเกี่ยงราคาไปตรงประมาณ พันสองร้อย ต้นๆเลยนะครับ อันนี้คือภาพของเซตทีนี้เรามาดูตีกราฟนะครับ เพื่อที่ว่าให้ทุกคนได้เห็นภาพความสัมพันธ์ของเอ่อ volume profile กับเลขของ Fibo พวกนี้ครับมันจะเกี่ยวข้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเห็นระยะหนึ่งส่วนสามของระยะที่วิ่งขึ้นมาครับ
อืม
มันคือ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ซึ่งเมื่อกี้มันจะตรงกับไอ้เส้นม่วงๆตรงนี้พอดีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อเวลา B B วัดเนี่ยก็คือเหมือนกับประมาณว่าอ่ะตรงนี้เป็น adjust stop เนาะทุกคนก็จดไว้แหละ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุด ถ้าวันนี้มันไม่ถอยเราสู้ครับ แต่ว่าเป็นสู้ลักษณะของการเลือกหุ้นเทรดเนาะพอถัดจากนี้ปุ๊บมันจะมีรับย่อยๆอีกประมาณสองอันฮะ
ค่ะ
แต่ว่าตรงเนี้ยเอ่อผมผมแนะนำว่าไม่ต้องไปสังเกตมันเยอะ เพราะว่าคือสมมติเราไปสังเกตมันเยอะตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นน้อยเนาะก็ให้เผื่อไปตรงประมาณ พันสอง พันสองร้อยสิบ เลยเนี่ยตรงตรงตรงกากบาทตรงนี้เลยเออประมาณนี้นะครับนะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าแผนของเราเนาะถ้าถ้าหลุดนะถ้าหลุดนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็คือมองในการที่จะปะทะขึ้นไปตามลำดับ แล้วก็ต้านก็คือ หนึ่งสองสี่ห้า กับ หนึ่งสองห้าห้า นะครับเอ่อซึ่งตรงนั้นน่ะมันคือภาพของ slope ของขาลงที่กดดันตรงนี้เล็กๆเนี่ยฮะตรงนี้พอดีเลยเพราะฉะนั้นคือต้องผ่านตรงนี้ก่อนเนาะมันถึงจะ
ค่ะ
ขึ้นได้นะครับอ่าอันนี้คือภาพรวมของตลาดวันนี้ แล้วก็เอ่อก็แผนแนวต้านแนวรับคร่าวๆเบื้องต้นก่อนครับพี่มอนครับ
ค่ะอ่ะได้ค่ะทีนี้ในส่วนของทางด้านอะไรนะ
ครับ
เอส ห้าศูนย์ค่ะพี่บีเชิญค่ะ
อืม ได้ครับเอ่อ เอส ห้าสิบ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันเอ่อตัวเลขเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเราสังเกตนะครับ เอส ห้าสิบ เนี่ยมันจะดีกว่าเซ็ตนิดนึงครับพี่ ตรงที่ว่าราคาต่ำสุดของเขาหรือแท่งราคาเมื่อวันศุกร์ที่มันเป็นสีแดงออกมาเนี่ย มันยังไม่ได้หลุดแนวโน้มขาขึ้นซะทีเดียว คือพูดง่ายๆคือมันเหมือนลงมาที่ support พอดีเป๊ะเลย แข็งๆพยายามยืนนะครับ แต่ตรงเนี้ยราคายังอยู่ต่ำกว่าพวกค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้น B ยังมองว่าต้องระวังไม่ใช่ว่าไว้วางใจได้นะครับ
อืม
ต้านเนี่ย B ให้แปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์กับเลขกลมๆก็คือแปดร้อย ซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ที่แปดร้อยพอดีเลย ซึ่งเขาจ่อเนี่ยจะผ่านก็ไม่ผ่านจะผ่านก็ไม่ผ่านอย่างเงี้ยคือแสดงว่ารออะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นคือผ่านแปดร้อยให้ได้ก่อน
อืม
ผ่านแปดหนึ่งศูนย์ได้คือ confirm สบายใจนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือต้านข้างบน ทีนี้เรามาดูในส่วนของระยะพักตัวข้างล่างกันนะครับ เอสห้าสิบ
ค่ะค่ะ
ยู สองห้า นะครับ แป๊บนึงนะพี่ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กดแล้วเขียน <laughs> เอส ห้าสิบ ยู สองห้า
สูตรค่ะ
โอเค อ่ะ คราวนี้ อ่า เดี๋ยวถอยออกมานิดนึงครับเพื่อที่เราจะได้ตีและเห็นระยะมันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ระยะพักตัวเนาะ เอ่อ หนึ่งส่วนสามของที่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ผม ผมตีประมาณแท่งแดงๆนี้แล้วกันประมาณ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้แต่มีเงื่อนไขว่า เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ย ก็คือแสดงว่าแนว support ตรงนี้เอาไม่อยู่ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ประมาณ เจ็ดเก้าศูนย์ กับ เจ็ดเก้าห้า เพราะฉะนั้นคือ support นะครับ mark ตั้งแต่ เจ็ดเก้าห้า กับ เจ็ดเก้าศูนย์ เป็นสำคัญก่อน ถ้าไม่หลุดไม่ลงก็คือไม่ลงฮะก็จะเป็นภาพเดียวกับตลาดเมื่อกี้ก็คือว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คือตลาดเริ่มหาฐานเจอความกังวลทางการเมืองเมื่อวันศุกร์รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับและอยู่ stable ตรงนี้ ถ้าหลังจากนี้ไม่มีอะไรที่เลวร้ายกว่านี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดไม่ควรจะลงนะครับมันควรจะเป็นลักษณะของการที่
ค่ะ
sideway ออกข้างแล้วก็เอ่อ
Rebound
rebound นะครับเป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยทำไมเราถึงค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะงั้นเพราะว่าเช้านี้เราเห็นการเคลื่อนไหวของหุ้นรายตัวที่ยังบวกได้ เพราะนั้นคือถ้ามันยังมีหุ้นที่บวกได้ มีหุ้นที่บวกเยอะนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการ rotation คือมีกลุ่มหนึ่งบวกมีกลุ่มหนึ่งลบเล่นกันไปเล่นกันมายังได้อยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าตลาดยังไม่ได้เอ่อ critical หรือว่าวิกฤตมากนะครับเพราะนั้นคือเล่นได้เทรดได้ก็เน้นต่อลุยต่อได้นะครับสำหรับบางตัวบางกลุ่มประมาณนี้ครับเอสศูนย์ครับผม
ค่ะ อ่ะ ก็สีเขียวแล้วนะ พี่เห็นแท่งอ่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้คือตั้งแต่ที่เราคุยกันเนี่ยตลาดก็พยายามยืน
อืม
เขียวครับ
โอเค อ่ะ ได้ได้ได้เอ้ย อ่ะ
เออ
ไม่ทันละ
ครับพี่
พีบี อ่ะ พอดีมีคิวต่อเนื่องกับท่านอื่นนะ
เออ
คิวมันมันหมดพอดี
ใช่ไม่ไป
อ่า
ไม่เป็นไร
โอเค ถ้า ถ้า ถ้าอย่างนั้น
เออแต่ผมก็ฝากไว้แล้วกันเอาให้ให้หุ้นเนี่ยก็คือ Home Improvement เออจัดไปเลยเออ
ได้ได้หุ้นหุ้นแนะนำเนาะ อืม อืม
เนี่ยก็ตามนี้นะฮะ Home Pro ดู Home แต่ว่าวันนี้ผมผมเน้น Home Pro เป็นหลักเพราะว่าเอ่อดู Home เขาไม่มีใน block trade ด้วยถ้าใครอยากจะเล่นพวก block trade ดู Home Pro ดู ซี อาร์ ซี ดู ซี พี เอ็น อะไรเงี้ยครับเนี่ยประมาณนี้ครับพี่
อืมค่ะ
ครบถ้วน <laughs>
<laughs>
ครับพี่
โอเค นักทุน Accident กันแรงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่บอลก็คุยไปด้วยใส่ไปด้วย
ไม่เป็นไรมาบ่อยๆ เดี๋ยวมาบ่อยๆครับพี่ขอบคุณมากไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ เออ
ไม่เป็นไรพี่ม่อนเอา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 รายการเป็นหลักนะสะดวกครับ
เออ จ้าจ้านักทุน เออ โอ้
ครับพี่
อ่า
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่พี่บีเดี๋ยววันหลังใช้บริการใหม่ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันรอบหน้า
อ่า
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
วุ่นวายกันหมดขอบคุณค่ะขออภัยนะ
ครับไม่เป็นไร ครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
พี่บอลก็คุย คุยกับพี่บีด้วย
<laughs>
สมองก็ไปคุยทีมงานด้วย ตาก็ดูนักทุนด้วย โอ๊ย